เดี๋ยววันนี้แม่จะมาพาทำปลาเจียนราดขิงกันนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะทอดปลาจนเหลืองนะคะ ทอดด้วยไฟกลางค่ะ เวลาเราทอดปลาเนี่ย เราจะดูว่าปลาเราเนี่ยเริ่มเหลืองยังเราลองเอาตะหลิวดันดันดู เห็นไหมคะ ถ้าปลาไม่ติดแล้ว แสดงว่าปลาเรา เริ่มเหลืองแล้ว เราก็กลับ ทอดต่อไปอีกสักพักหนึ่งรอจนอีกด้านหนึ่งเหลืองนะคะ อันนี้เรากลับแล้วนะคะ ปลาอีกด้านหนึ่งก็เหลืองแล้ว เราก็ตักขึ้นพักไว้ใส่จานค่ะ ทีนี้เราจะมาผัดเครื่องกันค่ะ ใส่น้ำมันประมาณ นี้นะคะ1 ตะหลิวหรือประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำมันร้อน เราก็ใส่ขิงลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อความหอมเราก็จะทอดขิงก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป เจียวจนกระเทียมเหลืองนะคะ เสร็จแล้ว เราจะนำเต้าเจี้ยวค่ะ1ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวเนี่ยเวลาเอามาผัดกับน้ำมันเนี่ยมันจะให้ความหอมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำลงไป ประมาณ1ช้อนชา ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาล ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เพิ่มน้ำอีก ใส่น้ำประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะชิมดูค่ะ เราจะชอบ รสชาติอย่างไร รสจะออกเค็มกับหวานนำนะคะ นี่เราก็จะมาชิมดู ปรับเพิ่มรสได้ตามที่เราชอบ พอดีแล้วค่ะ ใส่เหล้าจีนลงไป1ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่เหล้าจีนด้วย เพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็นำขิงลงไปใส่ แล้วก็พริก เสร็จแล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไป พอสลดแล้วปิดไฟได้ค่ะ เราก็จะมาตักใส่จานปลาของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาราดขิงของเรา เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ